ดิฉัน นางสาวนิชาภาเจริญภาคินรัตนะ ตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท แม่เป็นบริษัท เจ พี เอ็น Intertrade ซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าให้กับบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียง วันนี้ที่มาของบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียงเริ่มต้นจากตัวดิฉันเอง ตลอดระยะเวลาเราเป็นคนที่ตามล่าหาความฝันอยากจะประสบความสำเร็จ และแล้วเราก็ได้มาเจอธุรกิจเครือข่าย นะคะ มีคนที่เชิญชวนเราเข้าสู่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เริ่มต้นจากการไป เรียนรู้ไปนั่งฟัง หลังจากนั้นดิฉันตัดสินใจเลือกธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เครือข่าย ประสบความสำเร็จ มาเดอร์ภูเวียงเป็นบ้านเกิดของดิฉันเองนะคะ ดิฉันมีแรงบันดาลใจว่าวันหนึ่งที่ดิฉันประสบความสำเร็จ ดิฉันมีบ้าน และลงจากบ้านก็จะไปห้องทำงานนะคะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันภาคภูมิใจ เราได้คัดสรร วัตถุดิบสินค้าตั้งแต่ต้นทาง ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพส่งต่อถึงผู้บริโภค จนทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้เป็นชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียงค่ะ ความสวยงามของบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียงที่จะสร้างความมั่นคง ความสำเร็จให้กับพี่น้องทุกคนที่เปิดโอกาสเข้ามาสู่บริษัทชาภากรุ๊ป ข้อแรกนะคะ จุดเด่นของบริษัทเราไม่ต้องลงทุนสูง แต่ เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าบริษัทแม่เป็นคนลงทุนให้กับเราแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ทำเลและไม่จำเป็นต้องใช้สถานที่ ไปที่ไหนเราก็สามารถเปิดโอกาสในการสร้างเครือข่าย บริษัทชาภากรุ๊ปได้ และไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะคะ ทุกคนก็สำเร็จได้ในบริษัทชาภากรุ๊ปนะคะ นี่คือจุดเด่น ความมั่นคงของบริษัทชาภากรุ๊ปทำอย่างไรให้องค์กรหรือทีมงานของเรา เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อมาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทชาภากรุ๊ป คนเยอะนั่นหมายความว่ารายได้เยอะความมั่นคงเกิดขึ้น จุดเด่นธุรกิจเครือข่าย สามารถสร้างรายได้ไม่มีขีดจำกัด และที่สำคัญธุรกิจของบริษัทชาภากรุ๊ปสามารถโอนเป็นมรดกทางธุรกิจ เหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วลูกชั่วหลานนี่คือความมั่นคงของบริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียง ทุกครั้งที่ทำต้องดีที่สุด ทุกครั้งที่ทำต้องสุดชีวิต มองดิฉันเป็นตัวอย่างว่าดิฉันเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งดิฉันสามารถสร้างบ้านได้ ทุกคนจะได้มีแรงบันดาลใจที่จะไปสร้างความฝันของตัวเองให้เป็นความจริง ดิฉันก็อยากให้ น้องๆลูกหลานที่อยู่บ้านเกิดของดิฉัน คนที่ไปทำงานกรุงเทพได้กลับคืนสู่บ้านเกิดนะคะทำอย่างไรให้ ลูกๆหลานๆมีงานทำก็ได้ เปิดคาเฟ่ และคาเฟ่ดิฉันมองว่าคนที่มารอสามีมารอภรรยาลูกมารอพ่อแม่ ได้นั่งถ่ายรูปชิวๆเราก็มีร้านอาหารที่แสนอร่อยเลสเตอร์ลองเนาะและอากาศร้อนๆก็จะมี บินซูมีที่ถ่ายรูปสวยงามท่านใดที่มาก็เชิญชวนเข้ามาชมที่บ้านนะคะอยากให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจว่า ความจนไม่ได้เกิดขึ้นโดยพ่อแม่จนรุ่นเราจะจนแต่ทุกคนให้โอกาสตัวเองสามารถที่จะ ร่ำรวยด้วยวิธีคิดได้ ดิฉันเชื่อมั่นว่าทุกท่านที่เข้ามาสู่ครอบครัว บริษัทชาภากรุ๊ปแอนด์มาเดอร์ภูเวียงเพียงแต่ท่านมีฝันและก็มีเป้าหมายสามารถที่จะประสบความสำเร็จเงินงานบ้านรถเกียรติยศของความภาคภูมิใจวันนี้บริษัทชาภากรุ๊ปมีพร้อมให้กับทุกคนเพียงแต่ท่านตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จกับบริษัทชาภากรุ๊ป